สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ฮ่องกงทุกคนนะครับ พอดีมานั่ง เล่นนะครับ ช่วงวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ ผมที่ฮ่องกงแถวว่านใจนะครับ มานั่งดูเขาตกปลากันนะทุกคน เป็นอะไรที่เราชอบนะ พอมาเจอก็อดไม่ได้นะครับ ตกนะ นะครับ ภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศนะครับ ที่ฮ่องกงนะครับ ว่านใจนะ ข้ามไปฝั่งตรงข้ามเราคือ จิมซาจ่อยนะครับ แล้วก็หรือเขาเรียกว่าเกาลูนนะครับ ฝั่งนู้นนะจะอยู่ทางเกาลูนนะทุกคน อันนี้ยังเป็นว่านใจยังเป็นเขตฮ่องกงนะครับ นี่ผมก็มานั่งดูเขาตกปลา เวลามี วันหยุดมีเวลามีโอกาสนะครับ ก็มาเดินเที่ยวเดินออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายที่นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับสาวๆวิ่งออกกำลังกายเอามาดูเขาออกกำลังกายแล้วก็ นั่งดูเขาตกปลาแต่ก็ยังไม่เห็นได้นะ แต่มีตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะที่เขาตกกัน ก็จะเป็นเบ็ดเล็ก จะได้เป็นปลาตัวเล็กๆ ขนาดนิ้ว2นิ้วนะครับ สวยงามนะครับ ภาพบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ ที่ฮ่องกงก็ประมาณทุ่ม 20นะครับ ยังไม่มืดนะครับ ยังไม่มืด เก็บภาพบรรยากาศดีๆมาฝากทุกคนนะ นะครับฟัง ฝนก็จะตกนะทุกคนนะครับผมตอนนี้ นี่นะครับ ข้างหลังเราก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ ครับมีเวลานะครับ มีเวลาแต่ก็จะพา ทุกคนเที่ยว นะครับ ต้องกลับแล้วครับทุกคนนะครับพอดีฝนตก ปล่อยๆมาแล้วนะครับ อากาศดีนะครับผมที่นี่ตอนเย็นๆนะคิดถึงบ้านเราเลยนะผมชอบไปตกปลาแล้วก็ไป แถวสมุทรสงครามนะครับ สมุทรสงครามไปนั่งตกปลาวันอาทิตย์นะครับทุกคน ภาพบรรยากาศสวยงามนะครับ เหมือนปลากินเบ็ดนะ แต่ว่าปกติปลากินเบ็ดมันต้องตึ๊ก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 เวลาดึงปลายคันเนาะ อากาศดีสวยเย็นนะครับฮ่องกงนะครับผมตอนนี้อยู่ประมาณทุ่ม 20 25นะครับก็จะเร็วกว่าบ้านเราอยู่ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ถ้าที่นี่ทุ่มหนึ่งก็ที่บ้านเราก็6 โมงนะครับ เวลาที่ฮ่องกงจะเร็วกว่าเราชั่วโมงหนึ่งนะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันไหนผม มาตกเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับลงคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ดูนะ สวยงามนะครับฝนกำลังตกเลยทุกคนนะครับต้องรีบกลับแล้วแหละไม่ไหวนะครับ เจอฝนที่นี่ผมบอกให้เลยเจอฝนเมื่อไหร่ผมเป็นไข้ทุกทีเลยไม่รู้เป็นยังไงนะ สวยงามครับผมฮ่องกงนะครับบ้านใจ อากาศตอนเย็นๆนะครับทุ่มหนึ่งทุ่มกว่า จะทุ่มครึ่งแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่เขาก็มาตกปลากัน ฝนตกปุ๊บที่นี่เขาก็กางร่มเลยนะครับเพราะว่า
厕所那个对面那个小房子就是厕所。
อากาศค่อนข้างจะ ถ้าพูดถึงเรื่องฝนนะผมก็ไม่รู้เป็นยังไงนะ ฝนโดนฝนที่ฮ่องกงเมื่อไหร่นะผมก็เป็นไข้ตลอดเลย บอกไม่ถูกนะครับ ทุกคนภาพบรรยากาศในฮ่องกงสวยๆนะครับ ถ่ายมาฝากทุกคนนะครับ เดี๋ยววันไหนมาตกปลานะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะลงคลิปให้เพื่อนๆทุกคนได้ดู ผมมาฮ่องกง ตั้งแต่กุมภาแล้วนะครับกุมภาแล้วก็กลับไป มาอยู่ที่นี่ได้3 เดือนก็กลับไปแล้วผมก็เพิ่งจะขึ้นมาได้นี่เดือนที่2นะครับ ก็จะเป็น5 เดือนแล้วนะครับที่ฮ่องกง สวยงามครับผมทุกคนนะ สวยนะครับ แปลกนะเจอฝน เมื่อไหร่แล้วจะเป็นไข้เลยผมก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ มลพิษหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาโอเคเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวยังไงมี เวลามีโอกาสยังไงเดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับผมทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ